ตำบลปากท่อ ตำบลบ่อกระดาน คณะทำงานได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชเนนมั่นคง ที่ปรึกษาโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปณดายอดแสง หัวหน้าโครงการ อาจารย์สมพงษ์เผือกเอี่ยม นักวิจัย นางสาวนริศรานินบุญ ผู้ประสานงาน เนื่องจากผู้จัดการพื้นที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลสองตำบล ตำบลปากท่อและตำบลบ่อกระดาน โดยในตำบลปากท่อ การปกครองเป็นสามพื้นที่ คือตำบลปากท่อ ตำบลวันดาว และเทศบาลตำบลปากท่อ โดยทางตำบลปากท่อ ทางอบต.ปากท่อ ได้ขอให้คณะทำงานดำเนินงานในส่วนของตำบลวันดาว ที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบต.ปากท่อ ทั้งนี้จึงมีแนวคิดในการทำงานที่จะเชื่อมโยงทั้งสองพื้นที่ไปด้วยกันโดยได้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจทำให้ได้รับข้อมูล แล้วนำข้อมูลมาทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ จากนั้นได้เล็งเห็นว่ามีของดีของเด่นในชุมชน ส่วนหนึ่งที่ยังต้องการการพัฒนา ทางคณะทำงานได้ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และยังพบว่าชุมชนยังมีความต้องการการเรียนรู้ จึงได้ดำเนินการในเรื่องของชุมชนการเรียนรู้ขึ้น ซึ่งกลุ่มประชากรส่วนใหญ่อยู่ในช่วงวัยผู้สูงอายุก่อให้ริเริ่มโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมา ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ จะต้องดำเนินการงานสุขภาวะที่ดีให้กับชุมชนด้วย ถึงจะสามารถทำให้การทำงานเกิดการเชื่อมโยงทั้งสองตำบลไปด้วยกัน โดยมีกิจกรรมผู้สูงอายุและชุมชนการเรียนรู้ เพื่อให้ทั้งสองตำบลได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำงานร่วมกัน กิจกรรมที่หนึ่ง สำรวจพื้นที่ พบว่ามีองค์ความรู้หลายด้านได้แก่องค์ความรู้ภายในชุมชน หนึ่ง การทำเกษตร สอง แปรรูป สาม หัตถกรรม สี่ ภูมิปัญญา ห้า อาหาร และยังพบความต้องการการเรียนรู้ของชุมชน หนึ่ง การทำตลาดออนไลน์ พัฒนาบรรจุภัณฑ์ สอง การถ่ายภาพเบื้องต้น สาม การปลูกข้าวโดยไม่ใช้สารเคมีในการบำรุงข้าว สี่การเลี้ยงผึ้ง รวบรวมและสังเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์และองค์ความรู้ชุมชน โดยมีการจัดทำวิดีโอสื่อประชาสัมพันธ์ วิดีโอวิธีการทำผลิตภัณฑ์ รวมถึงสถานที่สำคัญ ที่มาจากข่าวสารของอินโฟกราฟิกในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะภูมิปัญญา อาหาร สินค้าในตำบลที่โดดเด่น และสถานที่ท่องเที่ยว ที่ผ่านการลงเพจ Facebook เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารในตำบล เป็นการเข้าถึงที่สะดวกรวดเร็วในยุคปัจจุบัน โดยทั้งหมดนี้จะจัดทำเป็นคลังข้อมูลใน Google Site ที่สามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลได้หลากหลายด้าน ที่ทางตำบลได้ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนหน้านี้ อีกทั้งยังมุ่งเน้นการวางแผนพื้นที่ และเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศ Eco-Tourism ด้วยการใช้องค์ความรู้ในชุมชนเป็นจุดขาย โดยสืบค้นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ วัฒนธรรม ประเพณี ผลิตภัณฑ์ และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน มาในรูปแบบเห็นภาพเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศา คล้ายกับ Google Earth แต่สามารถเข้าไปถึงสถานที่สำคัญได้อย่างลึกซึ้ง ที่เห็นภายในชัดเจนของสถานที่นั้นๆ กิจกรรมที่สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และตลาดขายสินค้า ตำบลปากท่อ การพัฒนาผลิตภัณฑ์กล้วยกรอบ เข้าไปพัฒนาเพียงฉลากและบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์กล้วยกรอบ โดยออกแบบบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในช่วงเทศกาล การพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผา ตำบลบ่อกระดาน ให้ผู้รับจ้างงานเข้าไปเรียนรู้วิธีการทำ พร้อมทั้งคิดค้นชื่อตามเอกลักษณ์เป็นน้ำพริกเผาสามยาย มีการออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ และพัฒนาสูตรใหม่ทั้งสามสูตร คือสูตรดั้งเดิม ปรับรสชาติใหม่ให้กลมกล่อม สูตรกุ้งแห้ง สูตรไข่เค็ม มีการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้เป็นกระปุกพลาสติกแบบฝาหมุน และขวดแก้ว การพัฒนาผลิตภัณฑ์ พวงมาลัยประดิษฐ์จากกระดาษทิชชู่ เน้นการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์และถ่ายทอดภูมิปัญญา ทำความเข้าใจและวิธีการทำพวงมาลัย สร้างสื่อประชาสัมพันธ์ ผ่านอินโฟกราฟิกในรูปแบบที่หลากหลาย จึงสร้างสื่อและวิดีโอที่เปิดโอกาสในการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ เน้นเรื่องของการเปิดโอกาสให้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้สนใจในการทำผลิตภัณฑ์ รวมถึงพัฒนาโลโก้เพื่อให้สามารถเป็นที่รู้จักและกำลังพัฒนารูปแบบใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ทั้งนี้จึงได้นำผลิตภัณฑ์ของทั้งสองตำบลมาส่งเสริมการขายผ่านช่องทางเพจ Facebook กิจกรรมที่สาม ชุมชนการเรียนรู้จากการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลพบว่าเกษตรกรขาดความรู้จึงให้องค์ความรู้เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปปรับใช้ในการทำเกษตร โดยไม่มุ่งเน้นที่เพิ่มผลผลิตแต่ทำเพื่อลดรายจ่ายของเกษตรกร อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงกระตุ้นในการริเริ่มการลดใช้สารเคมี โดยผ่านกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการอบรมการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยจากวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตร สอง จัดการพื้นที่ให้เหมาะสม ผ่านการอบรม การจัดการพื้นที่เกษตรกรรม ครัวเรือนต้นแบบ เพื่อจัดสรรพื้นที่ในการทำเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม สร้างอาชีพ ผ่านการอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยี การเลี้ยงผึ้งพื้นเมืองของประเทศไทย เพื่อนำองค์ความรู้เรื่องผึ้งไปเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร สี่ การอบรม การปลูกและแปรรูปกล้วย เพื่อเพิ่มช่องทางการแปรรูปผลิตภัณฑ์ กิจกรรมที่สี่ โรงเรียนผู้สูงอายุ ได้นำแนวคิดการสอนของมจธ.ราชบุรี ขยายลงสู่ชุมชนโดยใช้หลักการ หนึ่ง การบูรณาการข้ามสาขาวิชา สอง การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ สาม เส้นโค้งการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการพัฒนาคนสามช่วงวัย คือ หนึ่ง วัยทำงานเพื่อสร้างวิทยากรในพื้นที่ และออกแบบกระบวนการโรงเรียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเอง สอง วัยผู้สูงอายุเข้าไปพัฒนาผู้สูงอายุให้สามารถเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่เยาวชน และ สาม เยาวชน สืบภูมิปัญญา โดยได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญา สาม เรื่องให้กับเยาวชนพื้นที่ คือ การทำพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ การปลูกแคนตัส และการทำว่าวปักเป้า กิจกรรมที่ ห้า การดูแลสุขภาวะชุมชน กิจกรรมเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ถ่ายทอดองค์ความรู้ ป้องกันโรคติดต่อ จากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการทำเจลแอลกอฮอล์ ยู ทู ที สู้ภัยโควิด การให้ความรู้การฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และคัดกรองผู้ฉีดวัคซีน การให้ความรู้สมุนไพรต้านโควิด กิจกรรมสร้างสุขภาวะ เตาเผาขยะติดเชื้อ ถังแยกประเภทขยะ การดำเนินงานในครั้งนี้ มีการให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีของทั้งสองตำบล ที่รวมเป็นหนึ่ง เปรียบได้ว่าสามัคคีคือพลัง ช่วยเหลือกันในทุกด้าน เพื่อพัฒนาคนในชุมชน ได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังทางคณะทำงานจึงทุ่มเทให้กับการทำงานเพื่ออนาคตที่ดีของตำบลต่อไป ซึ่งหลังจากการดำเนินงานแล้วเสร็จได้มีกิจกรรมการถอดบทเรียน เพื่อทบทวนผลลัพธ์และการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งหมดสู่การเป็น
มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ เป็นการตอบโจทย์ครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้ให้การส่งเสริมและพัฒนาในครั้งนี้ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในหลากหลายด้าน ทางคณะผู้ดูแลพร้อมผู้รับจ้างงานรวมถึงประชาชนในพื้นที่ รู้สึกยินดีอย่างยิ่งและพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพตนเอง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนบนสังคมแห่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ พร้อมสุขภาพที่แข็งแรง สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ต่อไปในภายภาคหน้า